สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับบ่าวเฒ่าเดินทางเนาะครับเนาะกับปู่38ครับพี่น้องตอนนี้วัดปู่38ครับผมพามารับชมตองงวดครับงวดวันที่16ธันวาคม2565หลังครับผมขับมือเศร้านี้เนาะครับเนาะขับบ่าวเฒ่ามาตามโค้งสุดท้ายน้ำปูครับเด่นลูกสาวปูเด่นหากับ6เนาะครับพี่น้องและกับปูเน้นย้ำครับ ชุดบน650 นะครับเนาะปูกระยำมา2ตัว50 05นะครับเนาะปูให้เด่นให้เน้นชุดนี้ครับพี่น้อง ครับเอา ครับบ่าวเฒ่าพามารับชมน้ำกันน้ำปูวาปูจะได้ตองวดบ่ครับพี่น้อง ครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผม
ปูถือ
ครับกราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับผม
ค่ะ
เจริญ ปูถือ
นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับชุดที่ปูเน้นให้ เมื่อเช้านะครับปูนี่ครับผม50กับบ่าวเถามา ตอนเช้านะครับเนาะเช้าวันที่เมื่อเช้านี่ครับเสาร์วันที่1ธันวาคม ปูเน้นให้ชุดบน650นี่ครับแล้วก็ปูกะ ย้ำว่า2ตัว5005เพราะว่าตรงกับ เด่นลูกสาวปูนะปูเนาะ
เรียกเขาว่ามาบ่นหามาบ่นเห็นบ่
ครับ
อืมค่ะปู่
มันว่าหามาบ่นเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
มาตัวชุดโค้งสุดท้ายเด้อครับพี่น้องครับมาตรงมือเศร้านี่ครับบ่าวเถามามือเศร้านี่
ห้ามาบนมันไม่0550เท่านั้นเขามาบน
ค่ะปู่
ครับ
โอ้เห็นบ่จับใส่เลย
อืมค่ะ
65005ด้วย
นี่ปูบอกมือเศร้านี่เนาะปู
ค่ะ
นั่นนี่แล้วเนี่ย
เนาะ เน้น650
เพราะว่าหา
บ่าวเถาเลยมาเขียนใส่นี่
6กับ 5 6กับ5 5มาบนเขาว่า
ครับ
บัว0550เลยนะ
ครับปู
ถือบ่เนี่ย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะปู่
ครับ
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละมันว่าหามาบน
10ล่างงวดนี้
ปูว่าหกนี่
หลุดอยู่นะปู10 ล่างหลุดอยู่
หก รุดแล้วรุดแล้วหกนี่มันดับปูก็ยังว่าอยู่หกหกมันดับ
ครับ ครับ
บอกก็ได้ก็ยังว่าเห็นบ่
ครับปู
<laughs> ดับอยู่เรียบร้อยก็งวดแล้ว
ครับปูเอาครับท่านผู้ชม
เห็นบ่
ครับเอาครับท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูครับสาธุนะปูครับผม
อ๋อเจริญ
อันนี้บ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูครับ
เนี่ย
FC พี่น้องครับผม50นะครับเนาะ
ว่าหน้าที่มันบหลายตัวปูก็ยังว่าอยู่มันถึงเท่านี้ก็ยังว่าอยู่
ครับ ครับปู อันนี้ชุดบน
ชุดบนนี่
ครับ
บนถึงตลอดยี่นี่
ปู
บนถึงตลอดยี่เด้อ
ครับ
ของ05แล้วจนบนก็ยังว่า0550กับผมยังว่าไม่ใช่
ครับผม
ธรรมดา05ตรงคักปานยังเด่น
นี่ครับพี่น้อง ชุดบ่าวเถามาตอนเช้าครับ มาเมื่อเช้านี้แหละครับผมปูเน้นบนปูวาเน้นคักๆเลย650 5005เนาะปูเนาะ
นี่แล้วอันปูว่าแปดถ่ายแปดถ่ายนี่ปูว่องไว้
ครับ
ล่าง98
ว่าแปดไทยเนาะปูเนาะ มา98ครับผม
ออก 08 8
แต่ว่า10ล่างงวดนี้หลุดเนาะปูเนาะ
รุดแล้ว
10ล่างหลุดอยู่ครับท่านผู้ชม ครับ
มันจะมาตัว
8กับ9เนาะปู
ค่ะปู
มาตัว
ค่ะ
ตัว
ครับ
ถ้าบอก8 98นี่ก็เป็นมาตัวหนึ่งอยู่นี่
ครับปู
บ่ผิดดอก
โอ้ มาเขา ตัวเน้นมือเศร้าในเนาะปูเนาะนี่ครับปูเน้นให้คักเลยครับผม50นี่ครับ5005มือเศร้านี่แม่หมูบริมานำ
พร้อมเด้อยังว่ากลับพร้อม
ค่ะแม่หมู
ครับ
เด้อกลับพร้อม
บ่ได้มา มี
แม่หนู
เด้อปู่ก็ยังว่าอยู่
แต่บ่าวเฒ่าเพิ่นมาเนาะค่ะแม่หมูไปธุระ
ครับผม
5005นี่กลับพร้อมปู่ก็ว่าอยู่
ค่ะ
ครับปู ครับผม ปูเน้นนี้นะครับผม650
เห็นว่าอัน มันบอก พ่อปู่
ครับ
เลขสัญจรมันสิมาต้นหารบน
ครับ
ค่ะอืม
นี่ ครับบ่มันบอกนี่
ครับปู
ห้าบนบิด5005ไปบ่ได้ปู่ว่านี่เห็นบ่
ครับ
มาแบบด่วนๆเลยบ่ค่ะปู
มาไว้มันมาว่านนี่เนาะ
มาเมื่อวานนี่นี่
ค่ะอืม
ว่าน
ลูกสาวปูเพิ่นให้เด่นหา
เด่นหานี่มันว่า
ครับ
บนมาหา
ครับ
หกนี่มันดับล่างปูก็ยังว่าอยู่มันบ่มาหกบ่มี
ครับ
บ่ซื้อก็ได้ปูก็ยังบอกอยู่หก
ค่ะ
ครับเอาปู มีชุดใดไปมีเด่นให้แน่จากคูสองคูแน่ปู ครับผมเอา รอปูว่าจะ เด่นต่องวดชุดใดครับพี่น้อง แต่ว่าหลักสิบล่างหลุดเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
รุดแล้วรุด
ครับ10ล่างงวดนี้หลุด
มา7 7 570งวดนี้
ครับ
ง้อมากเนาะ
ครับ
570
10ล่างบ่ปู
แม่นละ
หลักสิบล่าง
570เด้อบันเด้อ
ครับผม ครับ
มันบ่มิดดอกบ่มันง้อมาแน่นอน
ไอ้หลักสิบบ่ปู
แม่นละ
หลักสิบล่าง
570
570
570
ครับผม
ว่าหันมันปิดไปแล้วมันต้องง้อมา
ครับผม
ค่ะ
ห้า
เอาครับท่านผู้ชม10ล่างครับปูไห่ตองวดแล้วครับผม570 570มาปู
จนมันมาออกบนซะนี่
ครับผม โอ
อื้ มค่ะ
ครับผม
05นะก่อนเกิด64
ครับ9กับ0มา0เนาะปูเนาะ
มา0
ครับผม
05มา
3กับ 5
มาศูนย์ล่างคือเก่าศูนย์นี่มันต้องบนข้างล่าง
ครับ ครับปู
โอ้ยยามเว้ยบานสลบ
ค่ะ
นั่นแหละ
ปูกันเน้นให้เนาะครับเนาะเน้นให้คัก650นี่ครับพี่น้อง
โอ้เป็น มันบ่หลายตัวนะ
ครับ
คนเห็นได้หลายนี่เป็นจะซื้ออยู่เด้
เนาะปูเนาะ
โอ้
นี่ไหมครับพี่น้อง
5005ผู้บอกว่ามีเท่านี้ก็ยังว่ามีเท่านี้
ครับ นี่ครับ นี่
มีคู่เดียวนี่ก็ยังว่า
50ครับผม
กลับเอาแล้วก็แล้วเนี่ย
ครับปู
โอ้
เน้นให้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะปู่
แมน
ยสุดท้ายสำเร็จ
เน้นให้
ค่ะ
มือเศร้านี่เนาะปูเนาะปูกันนี่ครับปูเน้นเบ้าเท่านี่เบ้าเท่ายังขีดไว้อยู่ครับนี่ครับผม
<laughs> ไม่สอบ นั่น
นี่ครับ
คู่เดียวเท่านี้กลับเอาแล้วเด้อนี่
50ครับ
กลับเอาก็ยังไง <laughs> เลขเขา5กับ6เขาว่าหานี่มาบน
ครับผม ครับ
6นี่บ่ต้องเอาก็ได้ผู้ว่า
ครับ
6บ่ต้องเอา
ค่ะ
แต่ทีกับเก่ามันผัดบ่มากแล้ว <laughs> นั่นแหละ
ครับปู
ผู้ก็ยังบอกว่ามันตัวมันมา มันออกลาง
ครับ
6 ที6 2เทีย
ครับ
บวกที่ใส่มันกับ มันบ่มี6
ครับปู
<laughs> วันนี้ก็ มันออก หลักสิบ0 0เอาทีมใส่ บ่มีสี่ <laughs> วันที่มาบ่มีสี่
โอ้แต่ว่า หลักสิบล่างงวดนี้หลุดนะปูเนาะ
รุดแล้วรุด
หลุดพี่น้องหลักสิบบาปูว่าหลุดเด้อครับผมมาแต่ชุดบนที่ปูเน้นให้650เอา หลักสิบล่าง อันนี้
นี่ละนะงอต้องงอมา
ต้องง้อมาครับอันนี้ปูให้ตองวดด่วนๆอาจจะมีเปลี่ยนแปลงมาปู
บ่ กรอบตัวเก่าเลย
นี่10ล่าง
10ล่าง
ครับเอา
570
เดี๋ยวจังมารับชมน้ำปูอีกที่หนึ่งว่า10ล่างปูจะเปลี่ยนแปลงบ่พี่น้อง
บ่เปลี่ยน
เนาะครับเนาะ
เด้อฮอดมือเด้อตัวนี้เด้อบ่เปลี่ยนดอก
ค่ะ
ครับ
มันต้องงอมา เที่ยเดียวเท่านี้
ครับ แล้วกระเด็นลูกสาวปูนี่ก็ถือว่าแม่นเนาะปูเนาะ5กับ6มาหาอีหลี
ค่ะ
เหล็กเด่นเพิ่นมาทุกงวดครับพี่น้อง
แม่นเนาะค่ะ
แม่นเหล็กวิ่งเพิ่นนี่ครับผม
<laughs>
ครับ
ยังว่ากันบ่มีสองตัวบ่ถึกเลขยังว่า
ปูกระย่ำ
เลข โอ
ปู 650ย่ำให้คักเนาะ
้
พี่น้อง
ปู่บ่จับให้จักคู่บ่ค่ะ อัน
ฮะ
งวดนี้ค่ะบ่ให้จับคู่ให้ก่อนจักคู่บ่ค่ะ
ให้ปู
โอ้ยบ่ท่านเฮ็ด
คำนวณก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชมเอาเลข
บ่ท่านเฮ็ดนี่
เอาลัก
อ๋อค่ะ
จังได๋
นี้ไปก่อนเอาลักไปก่อนนะครับเนาะ
จังก็ได้ เอาลักมันไปก่อน มีแท้มีแท้
นี่ครับผม
ค่ะปู่
650นี่ครับ ปูย่ำตอนเศร้าเลยครับปูว่า เอาหางเดียวนี่ละปูว่าครับท่านผู้ชม
กลับเอาแล้วก็แล้ว
กับ 50นี่ครับพี่น้อง นะครับ เอานี่ครับผมแคปหน้าจอปูให้10ล่างต่องวดครับงวดที่แล้วงวดเมื่อกี้นี่ลุดอยู่ครับผมแต่ว่าชุดบนปู50เขานะครับเนาะ5005นี่ครับ10ล่าง570ครับกราบขอบคุณปูครับท่านผู้ชมพี่น้องเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะมาตามน้ำปูให้อีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ เงินไหลน่องท่องและขอทุกท่านครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สองตัวนี่ก็ยัง มา